อ่าครับสวัสดีครับผมคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆสหาย ผู้นิยมสะสมพระสมเด็จนะครับ วันนี้นะครับก็ได้นำพระสมเด็จ มาให้ทุกท่านได้ชมอีกองค์นึงนะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์อกคุดนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นของวัดระฆังนะฮะองค์นี้เดี๋ยวผมจะเปิด ในหนังสือให้ดูนะครับ ก็มีลักษณะ คล้ายๆอยู่นะฮะแต่ก็ไม่ได้เหมือนเปียบกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็ดูจากลักษณะของพระสมเด็จพิมพ์อกคุด อ่าพิมพ์นี้นะครับจะต่างกับ พิมพ์ไกเซอร์นะฮะเมื่อก่อนเขาก็จะสับสนกันระหว่างพิมพ์ไกเซอร์กับพิมพ์อกคุดเศียรบาทนะครับ พระสมเด็จพิมพ์อกคุดนี้แต่เดิมนะครับมีความเชื่อว่า อ่ามีแค่ทางวัดบางขุนพรหมนะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์ที่แกะพิเศษออกมาเพิ่มเติม จากเดิมที่มีอยู่ห้าพิมพ์หลักนะฮะ นี่เป็นหนึ่งในอ่าเก้าพิมพ์ ที่พบใน ของกู่บางขุนพรหมนะฮะ ผมเห็นในหนังสือ อ่าของอาจารย์รุ่นรุ่นก่อนๆนะครับก็มีบันทึกแล้วก็พูดถึง เรื่องพิมพ์นี้นะฮะ ว่ามีของฝั่งวัดระฆังด้วยนะครับ ซึ่งองค์นี้ก็ ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับของฝั่งวัดระฆังนะครับ โดยเฉพาะพิมพ์ทรงแล้วก็เนื้อหามวลสารนะครับ พระสมเด็จพิมพ์อกคุด จะมีลักษณะพิเศษหนึ่งคือไม่มี เส้นปิดกรอบข้างล่างฮะ เห็นไหมฮะตรง ซุ้มเรือนแก้วนี่นะฮะจะไม่มีปิดกรอบด้านล่างนะครับ แล้วก็ มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือหูเนี่ยเหมือนกับหูบายสีคล้ายๆกับ ใส่มงกุฎนะครับ อืม ลักษณะของพระองค์นี้ที่ ทำให้เราตัดสินได้ว่า น่าจะเป็นพระแท้นะครับก็คือ เห็นไหมฮะ ตรงบริเวณภายในเนี่ยกับบริเวณภายนอกไหมฮะ จะเกิดการยุบตัวนะครับดูคล้ายๆกับว่า เห็นไหมฮะมีสีตรงนี้สว่างกว่าด้านตรงด้านในนี้เห็นไหมฮะ เหมือนมีการยุบตัวลงไปแล้วก็อย่างที่สองนะครับเกิดการหดตัวทำให้ อ่าเกิดการเกร็งตัวนะฮะของเส้น เส้นสายนะครับเหมือนคล้ายกับคนแก่ที่ เหี่ยวย่นแล้วก็เส้นเลือดปูดโปนนะฮะคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มีอีกลักษณะเห็นไหมฮะ อ่าเส้นเนี่ย ซุ้มเซาะเนี่ยขึ้นมา ชัดเจนมากสำหรับพิมพ์ทางด้านของ พระองค์นี้นะครับ แล้วก็ท้องแขนเห็นไหมฮะท้องแขนมีเหมือนมีกล้าม แล้วก็ตรงปลายอ่าตั้งแต่ อ่าท่อนแขนนะครับด้านล่างนี่มีลักษณะเรียวโค้งนะครับ รับได้สัดส่วน อ่าหน้าอกผึ่งผาย นะครับนูนเด่นชัด แล้วก็พระพักตร์นี่ลักษณะค่อนข้างกลมนูนนะฮะ แล้วก็ในจำนวนของพระสมเด็จพิมพ์อกคุดนี้นะครับ ในพิมพ์นี้ จะมีลักษณะ อย่างหนึ่งก็คือฐานชั้นสองกับชั้นสามเนี่ยลักษณะความยาวเกือบใกล้เคียงกัน เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมจะหยิบหนังสือของอาจารย์ เตรียมเอาไว้มาให้ได้ชมนะครับ ลองเปรียบเทียบกันนะครับ พระสมเด็จนี้ อาจจะมีความเหมือนกันกับไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ อันนี้มันแล้วแต่นะฮะ แล้วแต่ การกด พิมพ์นะครับของแต่ละครั้งน้ำหนักการกด ด้านซ้ายด้านขวาเท่ากัน หรืออะไร ซึ่ง มันจะมีปัจจัยส่งต่อการที่ทำให้พระสมเด็จออกมาเนี่ยไม่เหมือนกันเพราะทำด้วยมือนะฮะทำด้วยมือทีละองค์ไม่ได้ใช้เครื่องกด กดกระแทกอะไรเหมือนสมัยใหม่นะครับ เห็นไหมด้านหลังนะครับ มีลักษณะธรรมชาติหลังเรียบ มี การแต่งขอบ ตั้งแต่สมัยก่อนเห็นไหมฮะ ลักษณะธรรมชาติของด้านหลังเห็นไหมครับมีรูพุนปลายเข็มอะไรเดี๋ยว จะถ่าย ผ่านอ่า แว่นขยายให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับพื้นผิวภายนอกนะครับ นะฮะ มีการแตกรานเล็กน้อยฮะ เห็นไหมฮะแตกรานเล็กน้อย ยังไงยังไงพระเก่ายังต้องมีการแตกรานครับเพราะว่า ระเหยเอาพวกบรรดาของเหลวนะฮะที่ตัวประสานไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือว่าน้ำมัน ออกมานะครับ แล้วก็ในบางจุดนี้ก็ เป็นการแตกร้าวจากภายในขึ้นมาก็มีเพราะว่าเหมือนมีเส้นแต่ว่าก็ยังมีผิวพระเหลืออยู่นะครับ ซึ่งพระสมเด็จนะครับผมจากที่ผมศึกษามาจะต้องมีผิวพระอยู่ การที่ผิวพระหายไปแล้วเหลือแต่ แก่นข้างในนี่แสดงว่ามีการล้างหรือมีการขัดถูกันขึ้นมานะครับ จึงทำให้ผิวพระหายไป นี่เห็นไหมฮะเม็ดพุทธคุณเห็นไหมฮะที่ร่อน ตอนนี้ก็ยังอยู่นะฮะยังไม่หลุดออกไปเห็นไหมฮะ ก็ เห็นไหมฮะตรงส่วนที่หลุดออกไปก็มีแล้วก็ส่วนที่เป็น ผงที่ คลุกเคล้ากันแต่ว่าเนื่องจากว่าน่าจะเป็นวัสดุที่ไม่เข้ากันนะฮะก็เลย แยกตัวกันเห็นไหมฮะ ก็มีการก่อนตัว แล้วก็ยังมีผิวพระอยู่ผิวพระเนี่ยจะทำให้พระดู ดูอ่าดูมีความมันนะฮะเหมือนกับมีผิวแบบผิวสวยๆมีมัน เอ้ยไม่ใช่ เหมือนกับว่าผิวสวยๆมีการเหมือนกับว่าเคลือบซึ่งจริงไม่ได้เคลือบนะแต่เป็นผิวพระ คือทุกอย่างในโลกนี้มันมีผิวหมดฮะ อย่างพลาสติกเนี่ยที่เห็นเงาๆใช่ไหมฮะลองเอากระดาษทรายขัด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 หรือไม่ก็เอาตะไบปัดปาดสองสามทีฮะคุณจะเห็นเนื้อภายในข้างในแบบเนื้อแบบขุ่นๆตุ่นๆอย่างนั้นนะฮะ หรือไม่รถใครเคยโดนชนมาก็จะเห็นนะฮะเวลาสีถลอกนั่นนะฮะ ตรงผิวนี่ก็คือตรงสีเนี่ยฮะพอหลุดออกไปแล้วก็จะเห็นเนื้อข้างใน ผ่านวิธีการแบบกัดผิวหรือว่าล้างผิวไปมากมายครับก็เลยทำให้พระเนื้อหาย แต่ก็ไม่ใช่พระทุกองค์ที่มีการกัดผิวแล้วก็ทำงั้นนะทำให้ดู ดูเก๊นะฮะ อันนี้ต้องพิจารณาหลายๆด้าน เพราะว่า น่าจะเกิดจากค่าความนิยมของการสะสมพระนะครับ บางยุคก็บอกว่า อยากจะเห็นพระที่ เนื้อซุยๆแห้งๆนะครับ แล้วก็เอาไปกัดเอาไปอะไรกันพอทิ้งไว้มันก็แห้งจริงครับ แต่มันขาดความนุ่มนวลตานะครับ บางทีก็ต้องการเนื้อ หนึกๆฉ่ำๆ ก็เอาไปลงน้ำมันเอาไปคลุกตัวกันนะฮะ อัน อันนี้ถ้าใครเคยสะสมพระมานานๆ หรือว่าเคยได้ยินอะไรมาเนี่ยจะได้เห็นพระหลากหลายลักษณะ <coughs> เดี๋ยวโทษนะครับ <coughs> จะมีพระหลากหลายลักษณะมากนะครับ คือเป็นค่านิยมของแต่ละยุคแต่ละสมัย อ่า ตรงเห็นตรง ตรงท้องแขนด้านในไหมเห็นไหมฮะ มีการขยื่นนิดนึงนะครับ การหดตัวทำให้เห็นเส้นอย่างนี้ เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมด้านในเนี่ย แม้แต่ตรงแถวรักแร้นี่ก็ เส้นสายก็ เห็นไหมฮะ มีการแยกตัวแล้ว การบอกถึงการ ความเก่าระดับหนึ่ง ตรงใบหน้าเห็นไหมฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ พระสมเด็จพิมพ์คุดเนี่ยก็จะมีเห็นเส้นสังกติด้วยเห็นไหมฮะ ถ้าดูดีๆนะ เนี่ย ดูสิครับวงแขน เห็นไหมฮะ โค้งรับสวยงาม อืม ตรงนี้เป็นของวัดระฆังนะฮะ ผมลองเทียบกับของอาจารย์ในหนังสือแล้ว น่าจะเป็นของวัดระฆัง เนื้อ เนื้อต่างๆ เนื้อผงพุทธคุณต่างๆ อะไรพวกนี้ มาชัดเจน องค์จริงสวยกว่าใน ในคลิปนะฮะ เพราะว่าในคลิปเนี่ยสีอะไรต่างๆ ยังมีความผิดเพี้ยนไปบ้าง แต่ให้เห็นลักษณะของ ริ้วรอยแล้วก็ ผิวของพระนะครับ ที่มีความ เขาเรียกว่าไงนะ จะมีผิวพระอยู่อะ ก็คือแบบดูแล้วแบบ มีความมันแต่ไม่ได้ฉ่ำน้ำมันนะฮะ เป็นผิวแบบที่ว่าสวยๆ ด้านหลัง ก็มีลักษณะธรรมชาติของพระวัดระฆังนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ค่อนข้างทำ ออกมาเรียบร้อยนะฮะ คือผู้สร้างก็คือมีการทำค่อนข้างที่จะประณีตนะครับ แล้วพระองค์นี้ก็ น่าจะมีการสัมผัสน้อยหรือไม่ได้ใช้ เห็นไหมฮะ รูพุนปลายเข็มธรรมชาติอะไรนี่ เนื้อ เนื้อรวมตัวกันค่อนข้างที่จะแน่นนะฮะ ไม่หลวมนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็ต้องการใช้การกด ใช้แรงพอสมควร นี่ฮะ ริ้วรอยธรรมชาติ เราไม่สามารถที่จะไปทำให้มันเหมือนเหมือนกันได้ทุกองค์นะฮะ เดี๋ยวนะครับ เนี่ยเม็ดดงเม็ดดำอะไรแล้วก็ มีคราบรารักนะฮะเขาบอกว่าบางคนบอกว่าเป็นคราบรักเป็นเป็นรารักที่เขาว่ากันนะฮะสีออกน้ำตาลอย่างเงี้ย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเพราะบางทีอาจจะเป็น สีที่เกิดมาจากพวกบรรดาผงเกสรนะฮะที่ว่า ผงเกสรนะฮะที่ว่าเวลาเก่าๆก็จะเป็นอย่างเงี้ยสีน้ำตาลเกิดขึ้นมาก็ได้อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะ นี่ฮะ พิมพ์สง่างามสวยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดของ หนังสืออาจารย์เตรียมเอาไว้นะครับแล้วลองเทียบให้ดูนะครับ อันนี้ก็ศึกษากันไปนะฮะ เพราะว่ามันก็ยังไม่มีใครที่สามารถเอาพระได้ทุกองค์ มาให้ทุกคนได้ชมกันได้ครับเดี๋ยวผมจะได้เป็นทีองค์นะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับผม องค์ที่หนึ่งนี่ก็คือในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าพิมพ์ทรงเศียรบาทอกคุดนะครับ มีทั้งฝ่ายของวัดระฆังและบางขุนพรหมนะฮะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะฮะ องค์นี้คือองค์หมายเลขหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านอาจารย์ได้บอกว่าเป็นแบบพิมพ์โปร่งนะฮะพระเกศปีเขื่อง มีพระพักตร์ ป้อมสั้นนะฮะ พระสอกลืนหาย แนวพระอังสาปีกกาเอียง ลำพระองค์กึ่งผาย วงพระพาหาโยขวา พระเพาราบนะฮะ เห็นไหมฮะ พระเพาราบ นะครับ พระอาสนะหนาคม หนาคมนะฮะ ช่องไฟระหว่างฐานทั้งสามห่างกันมากนี่ฮะ แนวกรอบหัวฐานทั้งสามค่อนข้างสอบ ซุ้มขยุกขยิก สอบแคบขึ้นเบื้องบนมาก กรอบขนานสมภาคโยซ้าย เนื้อปูนแก่งหนึกแก่ง ความซึ้งจัด ผิวเรียบหนา คาบกุหนังกระเบนจับบางๆเป็นหย่อมสีดินอินอ่าสีดิน อิบนะฮะเขาบอกสีดินอิบแกมพิกุลแห้งเป็นบางขุนพรหมนะฮะองค์นี้นะครับ ต่อไปนะครับพิมพ์ที่ผมอันนี้คือบางขุนพรหมนะแล้วผมจะให้ดูของทางวัดระฆังนะฮะองค์นี้องค์ที่สองเนี่ย ซึ่งซึ่งใกล้กับของผมมาก เพราะผมสังเกตว่าฐานสองกับฐานสามเนี่ยมีความยาวใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ ฐานที่ฐานบนจะมีร่อง ร่องอยู่นิดนึง ครับแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะฮะ เขาบอกว่าหมายเลขสองนี้นะครับผมเป็นแบบพิมพ์เขื่อง พระเกศเรียวนะฮะพระพักตร์ป้อมกลม พระกันบายสีคมชัด แนวพระอังสาปีกกาแอ่งท้องกระทะชัด ลำพระองค์นูนเด่น วงพระพาหาร่ำสันงาม พระเพาแคบ พระชานุยก พระอาสนะแบบแคบ ซุ้มเรียวงาม กรอบงาม มุมทั้งสี่ลบมน เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ที่ผมบอก เนื้อกระแจะจัน หนึกนุ่มจัด ความซึ้งจัด ผิวแป้งโรยพิมพ์ สีพิกุลแห้งวัดระฆัง คือตรงกับอันที่ผมมีนะฮะ อันนี้นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะฮะ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวของผมเนี่ยอาจจะมีการสร้าง สร้างเพิ่มเติมขึ้นมา หมายถึงว่าไม่เพิ่มเติมแบบว่าเกณฑ์นะครับหมายถึงว่ามีการอ่า มีการเซาะพิมพ์เพิ่มหรือว่าพิมพ์ไประยะหนึ่งแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ เอ่อ ลักษณะการ การ อ่า การวาดซุ้มหรือว่าเส้นสายต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกัน เห็นไหมครับผม เนี่ย นี่ครับ เนี่ยมีความคล้ายกันแล้วก็มีการต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามความละเอียด ก็ว่าพระองค์เนี้ยก็คือเป็นพระของวัดระฆังครับ ซึ่งปกติผมจะไม่ค่อยเห็นพระพิมพ์องค์นี้เท่าไหร่ เพราะว่ามี <coughs> เห็นไหมฮะ มีการยกหัวไหล่ขึ้นมานะครับ ค่อนข้างที่จะดู ดูหน้าไอ้นะ ยำเกงหรือเปล่า เขาเรียกว่านะ กังขาเหรอ ผมไม่แน่ใจเรียกว่ายังไง นะครับ ดูแบบล่ำสันนะฮะ บึกบึนนะฮะ ซึ่ง ซึ่งก็ต่างกับบางขุนพรหมเห็นไหมฮะ จะดูค่อนข้างแคบๆเล็กๆนะฮะ แล้วก็องค์ที่สามเนี่ย องค์ที่สามนี่เป็นบางขุนพรหมเหมือนกันเห็นไหมฮะ จะมีลักษณะแบบดูแล้วแบบแขนไม่เท่ากันไหมฮะ ซ้ายขวาเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวชี้มาชี้ให้ดูนะครับผม นะฮะ ตรงนี้จะดูกว้างกว่าตรงนี้เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิดของวัดระฆังที่เมื่อกี้เห็นไหมฮะ จะดูค่อนข้างเข้า อาจจะดูค่อนข้างใกล้เคียงกัน แล้วก็ดูแบบยกขึ้นมา ดูแล้วแบบ ดูว่าธรรมะทแมงกว่านะฮะ ส่วนองค์ที่สี่นะครับ องค์ที่สี่ก็น่าจะเป็นของวัดระฆัง ตรงนี้จะพิมพ์คล้ายๆกับบางขุนพรหมเมื่อกี้นี้ แต่ว่า เห็นไหมฮะ อันนี้คืออาจารย์ติมวายเขาอธิบายให้ฟังนะ ผมไม่สามารถเห็นองค์จริงๆได้ว่าสีผิวหรือว่าเกิดจากมุมกล้องหรือเปล่านะครับ แต่ว่าให้ทุกคนได้เห็น ถือว่าแบ่งปันความรู้นะครับ เพราะหนังสือของอาจารย์ติมวายนี่ก็หาค่อนข้างจะยากเหมือนกัน ถึงจะหาก็มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ จะจะสังเกตว่าทุกองค์ที่ที่เอามาให้เห็นในหนังสือเล่มนี้ไม่ค่อยเหมือนกันนะฮะ แต่อาจจะมีบางจุดที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพูดถึงโดยรวมแล้วไม่เหมือนกันทัทีเดียวนะครับ ทั้งกรอบทั้งอะไร การ การตัดออกมาแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะ องค์นี้ก็คล้ายๆกับองค์ของผมอยู่หน่อยนึง แต่ท่านอาจารย์ไม่ได้บอกว่าเป็นของที่ไหนนะฮะ องค์เนี้ย อาจจะยังไม่ระบุชัดเจนว่าเป็นของใคร แต่ดูว่าน่าจะมีคิกุนะ อืม ใช่ๆ น่าจะเป็นบางขุนพรหมองค์เนี้ย แล้วก็องค์นี้เหมือนกันฮะ องค์นี้ก็เป็นบางขุนพรหม นี่ก็บางขุนพรหม เพราะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อืม พระsomdej พิมพ์นี้ครับ พิมพ์ทรงเศียรบาทอกคุดเนี่ย ก็น่าจะเป็นของมีของวัดระฆังด้วย แล้วก็จำนวนนี่เท่าไหร่ไม่ทราบ อาจจะน้อยด้วยตัวของการสร้างเนี่ย เป็นพิมพ์แบบปลายๆ คือพิมพ์นี่ไม่มีใครระบุได้ว่าพิมพ์ไหนก่อนพิมพ์ไหนหลังนะ เอาง่ายๆ แต่ว่าเอา เอาง่ายๆว่าพบเห็นน้อยครับ แต่ว่าวงการพระเครื่องแปลกหนึ่งคือการที่พบเห็นน้อยเนี่ย บาง บางพระอาจารย์บาง บางรุ่นของวัตถุมงคลนะ กลับจะราคาถูกกว่าพระที่มีเยอะๆ เออ งงไหม อย่างบางทีก็บอกว่าแพงเพราะว่าหายาก แต่บางอย่างหายากก็มีราคาถูก เพราะว่าอาจจะมีการสืบประวัติกันไม่ชัดเจนครับ ว่าตกลงว่าของ ของสมเด็จโตสร้างหรือเปล่า หรือว่าเป็นเกยัตกุหรือเปล่า อันนี้ก็เลยทำให้พระสมเด็จอกคุดเนี่ย ถูกคนก็คือเหมือนกับว่าให้ราคามูลค่า น้อยกว่าพิมพ์อื่นๆนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นข้อดีของการที่เราเนี่ยได้ศึกษาเนื้อหา แล้วก็ได้ศึกษาธรรมชาติพิมพ์ทรงนะครับ เราอาจจะได้ของที่มีพุทธคุณสูงนะครับ ในราคาและความสามารถที่จับต้องกันได้นะฮะ ไม่จำเป็นต้องใช้เงินแบบเยอะแยะในการเช่าซื้อนะฮะ แล้วก็เป็นความสนุกความท้าทายนะครับสำหรับเป็นงานอดิเรกเป็นความชอบนะครับ ในการค้นหานะครับ คือไม่จำเป็นว่าจะต้องไปคิดว่าถ้าซื้อตามแผงพระหรือว่าใครให้ฟรีมาอะไรเนี่ยตีเก๊ไว้ก่อนบอกว่าเอ้ยใครจะให้พระองค์ละล้านแบบในราคาถูกแล้วให้ฟรีอันนี้เพราะว่ามันเป็นธรรมดาของคนที่ตามไม่ถึงหรือว่าคนที่ไม่รู้จักอันนี้เยอะแยะมากนะเพราะทุกคนลองคิดนะครับถ้าทุกคนรู้จักของเก่าของสะสมหมดนะครับป่านนี้ไม่มีใครเอามาขายอะฮะทุกคนก็จะเอาไปขายแบบแพงๆหมดใช่ไหมฮะไอ้ที่หลุดออกมาได้เพราะว่าอะไรบางคนไม่มีความรู้แล้วคนขายไม่มีความรู้ไม่เท่าไหร่นะฮะคนที่รับซื้อบางคนก็ไม่มีความรู้ด้วยหรือว่าอาจจะมีความรู้แต่ทำไงได้ครับสังคมไม่ไม่รับก็คือเออรู้ว่าแท้แต่ว่าเอาไปขายใครก็ไม่ได้ก็เลยไม่รับซื้ออันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับของของการที่ทำให้พระหลุดพระดีๆแท้ๆหลุดออกมานะฮะสำหรับคนที่มีความรู้แล้วก็มีความชัดเจนแล้วก็ อยากได้ไว้บูชาจริงๆโดยที่ไม่ได้สนใจว่าจะไปขายต่อนะ ยังไงก็ไม่ขาดทุนฮะ สามารถหามาบูชาได้แล้วก็เอามาส่องเอามาชื่นชมกันนะฮะมีความสุขฮะ ก็ก็อย่างที่เขาบอกว่าเล่นเอาสบายใจ ใช่ไหมฮะอ่า แต่แต่อย่างที่บอกว่าถ้าจะเล่นเอาให้แบบขายได้อันนี้มันมันมีหลายอย่างนะ ไม่ใช่พระคุณแท้อย่างเดียวนะฮะ คือคุณจะต้องเป็นคนที่น่าเชื่อถือด้วยแล้วก็ ในระหว่างนั้นคือคุณต้องไปเจอคนที่เขาดูเป็นจริงๆ และเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดีนะก็คือสำหรับเซียนพระที่รับซื้อแต่ว่า ราคาอาจจะไม่ได้อย่างที่แบบได้ยินกันมาว่าอุ้ยขายหกสิบเจ็ดสิบล้านเขารับซื้อกันแปดล้านหรือว่าห้าล้านหรือสามล้านหรือว่าหลักแสนเนี่ยผมก็ว่าเขาก็ให้เกียรติเอานะ เออเพราะว่า อย่างบางทีเขาซื้อไปเขาก็ไม่ได้ขายได้นะเขาก็อาจจะอยู่กับเขาอีกนานเลยอ่ะเออนั่นผมก็คิดว่าดีแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเก๊เลยอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบ ทำไงก็ได้จนทั้งคุณต้องเอาไปขายได้ขายองค์ละร้อยสองร้อยสามร้อย อันนั้นน่ะผมว่ามันไม่ค่อยดีนะยังไงยังไงก็ลองลองศึกษากันดูนะครับแล้วก็ลองดูเพราะว่า พระพระเครื่องเก่าๆเนี่ยมันไม่มีใครรู้แจ้งครับไม่มีใครเกิดทัน เป็นแค่ว่าอ้างอิงกันมาทั้งนั้นซึ่งการอ้างอิงอิงกันมาเนี่ยบางทีคนที่ถูกอ้างอิงก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเอ้กูไปถูกอ้างอิงกันตอนไหนวะ เออก็คือเหมือนกับพูดตามๆกันมาอย่างเงี้ยฮะ ก็บอกว่าเออเราต้องดูที่องค์พระครับดูที่องค์พระแล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเป็นยังไงเพราะว่า อย่างที่บอกว่า เนื้อพระไอ้พวกเนี้ยมันมีหลากหลายรูปแบบมากถ้าเรา ดูความเก่าออกเรา มีการแบบว่าคิดวิเคราะห์ อะไรอย่างเงี้ยก็ถือเป็นการฝึกสมองมาในตัวด้วยเนาะเพราะว่าบางทีเราอาจจะไปเจอความลับตอนหลังเว้ยว่าเอ้าที่เราเข้าใจมาอาจจะผิดก็ได้อย่างผมเนี่ยผมก็พยายามหาแล้วก็ฟังหลายๆคนนะว่าเฮ้ยไอ้ตรงเนี้ย เราเข้าใจผิดหรือเปล่าวะใช่ไหมเออเราก็พร้อมที่จะเปลี่ยนเพราะว่าเราก็อยากได้พระแท้ๆแหละเอามาบูชาแล้วก็ไม่ได้อยากพระได้พระเก๊หรอกแต่ว่าวิธีการจัดการพระเก๊ของผมนะก็คงจะเอาไป บดผสมใหม่นะหมายถึงว่าถ้าวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเออ อาจจะไปให้วัด แล้วหลวงพ่ออาจจะเอาไปมอบให้กับคนที่บริจาค จิตศรัทธาในการสร้างนี่ก็เอาไปหรือหลวงพ่อจะเอาไปบดผสมกับอะไรแต่ผมว่าส่วนใหญ่หลวงพ่อเขาไม่บดผสมหรอกเขาจะเอาไป ปลุกเสกเพิ่มแล้วก็มอบให้คนมากกว่าเนาะอันนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรใช่ไหมฮะ ก็สำหรับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่เข้ามาเยี่ยมชม อ่าที่ช anel ผมนะฮะแล้วก็เข้ามาชมพระของผมนะฮะเราก็ถือว่าเราเป็นมิตรสหายกันนะครับอย่าอย่า อย่าอะไรกับผมมากครับว่า คือมันจะกลายเป็นว่าตัวของพวกคุณมันไม่ดีเองอืมก็คือมัวแต่แบบว่า เออจะบอกว่าพระเก๊พระอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันก็ไม่มีใครแน่รู้แน่ที่ผมบอกไง ใช่ไหมเอาเป็นว่าเราให้เกียรติกันนะครับก็คือเราก็ให้เกียรติผู้ชมเป็นคนตัดสินใจเป็นคนคิด ไม่ต้องเชื่อหรือว่าเชื่ออะไรก็แล้วแต่นะฮะเราก็อายุกันมากกันแล้วนะฮะ ฟังอะไรมาก็ฟังหูไว้หูแล้วก็ไปลอง ดูว่ามันเป็นอะไรยังไงแล้วก็พยายามหาที่มันถูกกับตัวเองถ้าเราคิดว่าเราไม่ได้แคร์เรื่องแท้กับเก๊นะเราก็หาที่ถูกกับที่ตัวเองคิด แต่ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่จะไป เหมือนกับว่านะ แต่จับผิดกันเอาผิดกันอะไรอย่างเงี้ยแบบมันก็ไม่น่าใช่เพราะว่าเราก็ไม่ได้ขายพระแล้วเราก็อย่างหนึ่งคือ ก็อย่างที่บอกว่า ผมพูดว่าแท้หรือเก๊ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับวงการ ใช่ไหมฮะเพราะสุดท้ายว่าคนที่ตัดสินก็คือคนที่ซื้อพระคุณเนี่ยว่าเขาจะเชื่อแบบไหนใช่ไหมฮะไม่ใช่เกี่ยวกับตัวผมเลยที่จะพูดหรือว่าอาจารย์คนไหนที่คุณไปอ้างอิงกันมาว่าเขาบอกว่าแท้อย่างนู้นอย่างนี้มันสุดท้ายมันก็จบฮะต่อให้มีใบเซอร์ก็คือก็คือขายไม่ได้คือขายไม่ได้นะครับ เอาก็เอาเป็นว่าเรามาเรามาอ่าคุยปรึกษากันแล้วก็เอ่ออมยิ้มนะฮะแล้วก็นั่ง นั่งดูผมพูดแล้วก็กินกาแฟไปไม่ก็ทำงานไปด้วยเปิดเพลินๆไปอย่างนี้จะดีกว่านะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้ในที่นี้นะครับผมแล้วก็หวังว่า จะได้คนที่สะสมคอเดียวกันเข้ามาชมกันบ่อยๆนะฮะ สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ